สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคสพาพี่พาน้องไปพบกับเจ๊จินดาครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นสิมีแนวทางดีๆฝากฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีแล้วครับ จังใดพี่น้องก็ตามแอดมาครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นฝันว่าจังใดครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้สองแปดห้าเนาะครับ ฝันว่าได้กินเหล้าสองแปดห้าก็เข้าเต็มๆเด้อครับห้าแปดครับ
สวัสดีนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเอามาฟังความฝันนะคะ ฝันนะคะ มื้อนี้ข่อย ก็งามคือเก่านะคะ นะคะสสวัสดีนะคะ
ย่างป่าปานใดยังผู้งามคือเก่าเนาะ
<laughs>
ฝันต่องวดมันบ่เจ้นี่
ข่อยฝันต่องวดนะคะ พี่น้องคะ นะคะ สวัสดีนะคะข่อยข่อยเศร้าเมื่อยแล้วนะคะ
เจ็ด
พี่น้องเนาะ พูดนะข่อยยังงามอยู่นะคะ
ยังสวยเหมือนเดิม
<laughs> ข่อยเมื่อยแห้งนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเป็นทางการนะคะ
บ่ได้ละ
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจเจ๊จินดาพาเพลินนะคะ แล้วก็มุนทการพารวย แล้วก็แม่นางพารวยนะคะ พ่อสอพาโชคนะคะ รับรับมณีชาแนลน้องเบรนเฮฮาพารวยนะคะ นะคะ สวัสดีนะคะ มือนี่ก็คือความฝันนะคะ เมื่อคืนนี้ฝัน ฝันพี่น้องฝัน นะคะ
ฝันคักฝันแน่บ่
ฝันคักฝันเน่นะคะ พี่น้องเอ้ยข่อยฝันนะคะ มานะคะ มาเบิ่งความฝันนำกันนะคะ เมื่อคืนนี่ นอนหลับฝันดีคักนะคะ วันหวยออกเจ๊จินดาบ่ต้อง มัดจุกเด้อนะคะทำแบบนี้นะคะ บ่เฮ็ดจังไดก็งามค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ ความฝันนะคะ พี่น้องค่ะผู้ใดอยากฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์เข้ามานะคะ ถ้าผู้ใดอยากฟังความฝันเจ๊จินดานะคะ นะคะ
เอานั่นอย่างเงี้ย
ค่อยฝันเป็นตะนายนะคะ พี่น้อง นะคะ เข้ามานะคะเด้อเอาความฝันนะคะ ฝันต่องวดนะคะ ฝันต่องวดนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะน้องขออยากผ่านในการไลฟ์สดนะคะ
ห้าห้าสี่
<laughs> นะคะ กดเข้าไปแน่นะคะ พี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ข่อยฝันพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเอาความฝันข่อยเด้อนะคะ เอาว่ามีผู้ใดอยากได้บ่เพื่อเอามาเป็นพิจารณานะคะความฝันนะคะ
ว่าอยากได้อยู่ตัวเจ้เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็อยากได้หลายคนอยู่ดีความฝันเจ้า
ข่อยฝันนะคะ พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่นะ ขอยบ่ถือเลขปู่เอ้ยจะมาให้ความฝันข่อยกลาง มาให้ความฝันก็ซื้อบ่ได้นะคะ ไปฮอดได้แต่ครึ่งทางนะคะข่อยบ่เอานะคะสิบเก้าข่อยฝันว่าเขาติดโควิดข่อยก็บ่ซื้อนะคะ เพราะว่าหยังมันอั้นนะคะ พี่น้องเนาะ ในเมื่อคืนนี่ก็เลยมาฝันใหม่นะคะ อ่ะพี่น้องเตรียมฟังนะคะ มาตีความฝันซอยกันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ฝันนะคะอามาแล้วไปพี่น้องเนี่ยอย่าให้ข่อยเว้าความฝันผู้เดียวนะคะ เดี๋ยวข่อยอีถือผู้เดียวอีกนะคะ นะคะข่อยเคี่ยวหมากนะคะ
เอาพูดถึงความฝันงวดที่แล้วเจ๊ฝันก็เข้าตรงๆตัวนี้เจ๊
แมนค่ะอ่ะเมื่อมาเมื่อคืนนี่ข่อยกับฝันอีกนะคะ
ที่แรกอัน ว่าสิหยอดหน่อยๆนะ
นะคะ อ่ะฟังนะคะ มาฟังความฝันนะคะ
เอาซอยเปล่า
มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ความฝันนะคะ
เอาบ่ต้องทอน
ถ้าผู้ใดอยากฟังนะคะ กดแชร์เข้ามานะคะ กดแชร์ให้แน่นะคะ กดแชร์ให้แน่นะคะ มานะคะ ฝันแล้วนะคะ
เป็นเท่าไหร่
ฝันแล้วนะคะ
ตามบ่
ฝันเมื่อคืนนี้นะคะ
ฮะ แล้วก็ตาม ตามทั้งสามร้อย
เบิ่งมันออก
อ่ะอยากฟังไปค่ะ รอฟังอยู่นะคะ โอเคนะคะ
คนละร้อย
เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยข่อยฝันจังซี่ข่อยฝันจังซี่ตีเลขโซ่ข่อยแน่นะคะ
สองร้อยยี่สิบ
ตีซ้อยกันนะคะ ตีซ้อยกันนะคะ เมื่อคืนนี่ข่อยเก็บเสื้อผ้านะคะ ใส่กระเป๋านะคะ ข่อยไปยืนอยู่สถานีรถไฟนะคะ
ฝันบ่ครับนะ
ฝันนะคะ ไปยืนอยู่สถานีรถไฟนะคะ พี่น้อง ข่อยหิวกระเป๋าบักใหญ่มันนะคะ ได้ยินแต่เสียงรถไฟเติร์ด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 มานะคะ แล้วเขาเจ้ากับประกาศนะคะ รถไฟขบวนที่หนึ่งนะคะ เขาเจ้าประกาศจังสี่นะคะ
ขบวนที่หนึ่ง
ขบวนที่หนึ่ง
รถไฟขบวนที่หนึ่งนะคะ
รถไฟขบวนที่หนึ่ง
อืม มาจังสี่เลยนะคะ แล้วที่นี่ เพิ่นก็เลยบอกว่า คุณจะได้ คุณจะได้ไปห้องที่ห้าวสันนะคะ
อื
เขียนไว้นะคะเด้อข่อย
ม
ห้องที่ห้าที
ฝันไว้จังสี่ แมนคุณจะได้ไปห้องที่ห้านะคะ ข่อยก็ฟังอยู่เพราะห้องที่หามาฮอดนะคะ รถไฟน่ะจอดนะคะ จอดแล้วข่อยก็ย่างขึ้นไปนะคะข่อยก็เล็งเบิง เล็งเบิงข้างประตูที่ข่อยขึ้นนะคะ เลขที่ศูนย์สี่ว่าสั้นนะคะ
เขียนในเด้อ
เพิ่นมาจังสี่นะคะ
เลขที่
แล้วที่นี่ เลขที่ศูนย์สี่ค่ะ แล้วที่นี่กับมีผู้ชายมาต้อนรับข่อยตอนข่อยขึ้นน่ะนะคะ มาต้อนรับข่อยนะคะ ผู้ชายคนนั้นกับพาข่อยเข้าไปนั่งนะคะ เลขที่นั่งที่หนึ่งค่ะ ข่อยได้เลขที่นั่งนั่งที่หนึ่งนะคะ
เลขที่นั่ง
แมน
นั่งก็เป็นหนึ่งแล้วน่ะ
นะคะ ข่อยได้เลขที่นั่งที่หนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้องเนาะ ความรู้สึกข่อยว่าเสร็จเลยบัดนี้ นะคะ ตื่นขึ้นมาคิดว่าเจ้าของสิหนีไปอยู่กับผัวใหม่นะคะ ยังอยู่กับผัวเก่าคือเก่าค่ะพี่น้องข่อยคิด <laughs>
คอยคิดไปเอง
ข่อยคิดไปเองนะคะ ตื่นขึ้นมาข่อยยังอยู่นอนในบ่อนนอนนะคะอากูฝันตัวนี่ข่อยก็ไว้ว่าสิเนาะไปฮอดรถไฟบ่ค่ะพี่น้องนึกว่าเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าหนีผัวนะคะไม่ใช่นะคะ
ที่แรกดีใจที่แรกดีใจว่าเจ๊
ที่น ที่ ที่แรกดีใจว่ากูป๋าผัวได้แล้ว พี่น้อง ผลสุดท้าย ผัวตื่นขึ้นมาเพราะว่าหมดแมงมาแต่จังไหนบ่มากัดกูบ่ได้หลับบ่ได้นอนห้าหกทุ่มบ่ เอายังอยู่น้ำผัวเก่าอยู่ตัวนี้ก็ว่า ก็เลยมาเล่เล่เฮาฝันฝันอีหยังอีกเพิ่นนะ เฮาเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไปยืนอยู่สถานีรถไฟไปไส มันแม่นสิคิดมักผู้บ่าวบ่ไปกับผู้บ่าวบ่เพิ่นว่า เฮาก็ว่าจังซั่นแหล้วว่าเฮาสิปาโตไปเอาผัวใหม่ไปบ่รอดตื่นขึ้นมาเห็นหน้าบักเล่จมคือเก่าก่อน พี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะพี่น้องความฝันข่อยนะคะ
นี่คือฝันติ
บาทที่นี่นะคะเลขวิ่งเจ๊จินดานะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งนะคะติดศูนย์กับหนึ่งนะคะ นะคะ
เลขวิ่ง
ศูนย์กับหนึ่งนะคะเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ยตัวละห้า
บ่แม่นเด็กไง
นะคะ
วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งเนาะ
ว่าน
แมนค่ะ วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งมักที่สุดก็คือ นะคะคอย จัดไปเลยสามตัวหนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่งหาแน่นอนค่ะห้าหนึ่งห้านะคะโมเมนต์มันต้องหนึ่งห้าหนึ่งไป
หนึ่งห้าหนึ่ง
แมนนะคะ
หนึ่งห้าหนึ่งในเลขชอบเนาะเจเนาะ
เดี๋ยว
จัดให้ต้น
แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งมีหาหนึ่งเหรอเด้
เนาะ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
แล้วก็ห้าศูนย์นะสี่ศูนย์ไป อยู่ประมาณนี้นะคะ นะคะ เสร็จแล้ว รถไฟยืนอยู่หันมันยาวๆเนาะ มันยาวๆค่ะคิดว่าก่อนจะซื้อเจ็ดหนึ่งไปนำนะคะ อืม
ยายนวลยายนวลมานี่
แค่นี้นะคะ คือบ่ คือบ่พี่น้องคือบ่นะคะ
อันนี้แบบลองซื้อมาพิเศษแล้วเจ้า ไอ้น้อยปกติน้อยพิเศษใส่สิซื้อไว้
ซื้อท่านบ่
มันทันแต่ว่ามันบ่ได้จ่ายเต็ม
นะคะ
อืมบ่เป็นบ่เป็น
นี่แหละค่ะ
เอาจักบาท
หยังก็เอาโลดเอา
เอาจักบาท
จะจัดตัวใดล่ะ
มันมีหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์
เอา เอ่อเอาสิบบาท
แล้วก็
เอาเอาเจ็ดหนึ่งไปนำ
เจ็ดหนึ่งด้วยเนาะครับเนาะ
อืมข่อยจะซื้อติด
มันเดือดเลย
สองศูนย์ข่อยก็สิซื้อแมนดักไปเลยสองศูนย์
สองศูนย์ด้วยเนาะ
อ่า จบเกมเลยนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ
บาท
ฝันนะคะ
อันนี้
เน้นที่สุดห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเน้นที่สุด
ห้าศูนย์ เลขที่มักนะคะ
เลขที่ชอบ
ขีดสามโตเลยนะขีดสามโต
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
อัน
แอน
อันปกติ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์
เนื้อ เนื้อ บอบอ
เจ็ดหนึ่ง
บอขีดบอขีด
บ่ได้แม่นบ่
เจ็ดหนึ่ง
เอาตัวนั้นตัวรองนะคะข่อยฝันข่อยเลือดตาเนมเห็นไปซื่อๆนะคะ
นี่ได้ขีดเส้นใต้หาหนึ่งห้าศูนย์
ซื้อไว้ก็เอาไว้
เอาสามตัวหนึ่งห้าหนึ่งด้วยค่ะแมนนะคะ
อืมหนึ่งห้าหนึ่ง
ได้นั่น
เออบ่อันนั้นก็ได้เอาออกไปกันโลดก็ได้
อันนี้คนว่า
หนึ่งห้าหนึ่งเนาะตัวเน้นตัวหนักครับ
แมนค่ะ นะคะ เอาความฝันข่อยกระท่อนี้นะคะความฝันนะคะพี่น้องเนาะ นะคะ
ตีเป็นตัวเลขออกมาก็ได้จังสี่เนาะเจเนาะ
แมน
ครับ
ความฝันก็เป็นตัวเลขเบิดนะคะ
เป็น ศูนย์สี่
ฝันว่าไปห้องที่ห้าเนาะ
แม่น
เลขห้องเลขที่ ศูนย์สี่
บ่บ่บ่
บ่
มันบ่แม่นห้องที่เลขที่บ่แม่น
โอ้เจ้าไปเห็น
เขาบอกว่า รถไฟมันแล่น ข่อยแนมข่อยยืนเบิ่งรถไฟข่อยถือกระเป๋ายืนเซ็ตแลดอยู่จังซี่น่ะข่อยยืนเซ็ตแลดอยู่นั่นนะคะ
เออเออเออครับ
เออ รถไฟมันแล่นยาวสไลด์สไลด์สไลด์ไปแม่นบ่ แล้วเขาก็ประกาศบอกว่า รถไฟเที่ยวที่หนึ่งนะคะ อืม แล้วข่อยก็ยังรถไฟมันก็บ่บ่ทันจอด บัดนี้พอมันจอดขึ้นมาแล้วมันบอกว่า ห้องที่ห้ามันว่าจังซั่น
โอ้ห้องที่ห้า
นะคะ พอห้องที่ห้าปุ๊บมันก็เปิดประตูให้ข่อยเข้าปุ๊บรถวูบรถในรถไฟน่ะ
ครับ
เออ ข่อยเลือดตาไปเห็น อยู่ก่อนก่อนจะขึ้นรถไฟน่ะมันเป็นเลขที่ศูนย์สี่
โอ้เป็นเลขที่ศูนย์สี่คือมองไปเห็นเนาะ
อืม แมน แมนมองไปเห็นค่ะแล้วจะมีผู้ชายมาต้อนรับข่อยให้ข่อยไปนั่งที่หนึ่งนะคะ
ที่นั่ง
ที่นั่งที่หนึ่งค่ะแมนค่ะ
หมายเลขหนึ่ง
นะคะ
บาทนี้ก็เลยมาเป็นเลขวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง
แมนมันเข้ากันเลยนะคะ
ครับ
ข่อยก็เลยตีเป็น ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดปะ โอเคปะ
ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม หลายโปไปบ่มักก็จัดนะคะเด้อข่อยฝันไปยังซั่นนะข่อยก็ตีตามความฝันข่อยนะคะ อืม
ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ด
มันก็จิหลายตัวแต่ละ
อ๋อว่าเป็นหยังพี่น้องเพิ่นสลาดอยู่ดอก <laughs> เอานี่แหละครับเลข
นะคะ
แนวทางความฝันจากเจ๊จินดาสองพฤษภาคมหกห้าครับ
ข่อยฝันเป็นจังซี่นะพี่น้องเนาะผู้ใดมักก็จัดไปนะคะแต่ข่อยมักที่สุดคือหาหนึ่งกับหาศูนย์นะคะในใจมักนะคะ
เลขมากเพิ่นก็หาหนึ่งหาศูนย์ไปจัดห้าน้อยมือนี้เลยก็ได้เด้อครับ
อืม อืม ค่อยมักค่อยฝันนะคะ ในคลิปนี้ก็จบพอเพียงเท่านี้นะคะข่อยเว้าหลายเบิดมือนะคะมือนี้นะคะเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเฮงๆค่ะ
ครับขอบคุณเจ๊จินดาเด้อครับขอบคุณหลายๆครับครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
อ่า
ข่อยเมื่อยแห้งนะคะ
แล้วรู้แล้วว่า
อืม
เจ๊จินดาบ่ไหวแม่นบ่ค่ะ
บ่ไหวค่ะขี้ข้านเว้าแล้วค่ะพี่น้อง
ไปย่าง
ไปย่างมากนะคะเมื่อยแสบแงบนะคะ
ครับ เอาแนวทางห้า
เป็นตัวเลขตีเป็นตัวใดก็ค่ะ
ตัวเลขตีเป็น
เอามั่งข่อยสิบอกเอาเลขวิ่งข่อยก่อนเอา
เออ เอฟ ซี เพิ่นว่าหยังไงสวัสดีจ้าสาวๆหนุ่มๆ สุคน ขอเข้ามาเป็นสมาชิกชมรมคนมักหวยนำแน่เด้อจ้า
มันคือเว้าดี
อีหลาจินดาย่ายมักหลายเบิ่งไปหัว ไปจะแม่นเว้าม่วนหลายเด้อจ้า <laughs> ยายเรามักแห้ง เราได้ม่วนได้หัว
ค่ะ
ครับสรุปถ่ายคลิปพี่น้องเอฟซีครับแอดศิลาดีล่าน้องตัวนี้นะ
อู้ยหาหนึ่งออกเฉพาะกิจ
เนาะ
ครับท้ายคลิป
นั่นมันมัก
เอาบ่เป็นหยังดอก
เฉพาะกินเฮาบ่
บ่เป็นหยัง
ปู่เพิ่นให้อีก
เล่น
เป็นไหนคือ
คือเก่าค่ะ
เฮาบ่เล่นเฮาบ่
เก่า
ฝันว่าไป
เล่น
อืม
ห้องที่ห้าครับเพิ่นขึ้นรถไฟ
ออกแล้วออกอีกได้เนาะค่ะ
มาถือข้างอยู่ดอก
คุณศรีประภัยไปเก็บหยังเนาะจ้าเจ๊จินดา
มาบอกไปห้องที่ห้า ไปแล้วเพิ่นก็มองไป
ไปหาเลขค่ะ ไปเก็บเลข
ไปเก็บเลข
ศูนย์สี่ว่าซั่น เลขที่นั่งที่
เลขวิ่ง
ค่ะ
หนึ่งเพิ่นก็เลยมาเลขวิ่งเพิ่นก็เลยเป็นศูนย์เป็นหนึ่งครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
เลขจับคู่ก็มี
อันนี้คอยคอยคอยเลขวิ่งคอยเนาะเลขศูนย์กับหนึ่งเนาะ
หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า
<coughs> นะคะ
ห้าหนึ่งเจ็ดครับ
เจ๊
นี่เลขจับคู่ที่แยก
จินดา
คู่ไว้ก็คือ
นะคะ ก่อนจะลงเวทีนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่ง
ตัวเลข
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตัว
ตัวร่อง
นะคะ
เลขนะคะ
นี่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์
ฟังข่อยก่อนนะพี่น้องเนาะข่อยฝันแม่นเด้พี่น้อง
พี่น้องไปวิเคราะห์ได้ครับเด้อไปถูกไปว่ากัน
แมนแต่ว่าสิเอาหูบ่เอาเท่านั้น
แต่ว่าสิเอาหรือบ่เอาชื่อหรือว่าซื้อเท่านั้นนะคะ
วิ่งหยังก่อนเจ๊
นี่
วิ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ มันจะมานะคะ
ค่ะ
ที่นี่ข่อยไปสถานีรถไฟบัดนี้ ข่อยไปถือกระเป๋าเฮ็ดเซแม่อยู่ในหน้าสถานีรถไฟรถไฟมันกะตืดไปมันบ่
อืม
ชม
แล้วที่นี่ข่อยได้ยินเขาเจ้าประกาศว่ารถไฟขบวนที่หนึ่งอ้าว
ตัวเลขแนวทางจากเจ๊จินดาครับ ตามนี้นะครับพี่น้องเอฟ
ขบวนที่หนึ่ง
ซี ครับ
อืม
พี่น้องไปวิเคราะห์
นะคะ
รถไฟขบวนที่หนึ่งเขียนให้
ได้ครับเด้อผิดถูกไปว่ากันครับทาง
แมนแมน
ให้เอฟ ซี เพิ่นได้ฟัง
โชคก็เป็นแนวทาง
แมน
ได้เบิ่ง
ครับ
นะคะรถไฟขบวนที่หนึ่ง
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ
นะคะ
ขอให้พี่น้องเข้าวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่จะลงทุนครับ
หนึ่งค่ะ
ใต้คลิปนี้ขอให้พี่น้องเข้าสู่ทุกคนนะครับเออสำหรับ
ห้องที่ห้าเพิ่นว่าจังซี่ นะคะ
ห้องที่ห้า
งวดวันที่สองพฤษภาคม
พอหอดห้องที่ห้ามันประจอดปุ๊บเปิดประตูให้ข่อยเข้าปั๊บโลดเด้
ห้าครับ พบกันในคลิปหน้า
ค่ะ ก็เปิดอ้าต้อนรับเจ๊จินดาเลย
มานี่ เออต้อนรับข่อยเลยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วบัดนี้ตอนข่อยสิย่างขึ้นไปประตูรถไฟนะ
ค่ะ
ในข้างๆรถไฟนะมันจะมีเขียนบอกว่า เลขที่ศูนย์สี่
ไปสรุปให้
เลขที่นั่งแมันบ่
บ่
เลขที่ซื่อๆอ๋อ
แม่นข่อยเขียนข่อยอ่านเบิ่งในเมื่อคืนนี่นะคะ
เลขที่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ แม่น
ศูนย์สี่
นะคะ
ค่ะ
มันจะมีผู้ชายมาต้อนรับข่อย ผู้ชายคนนั้น มา take care ข่อยสวัสดีครับจังซี่นะเฮ็ดคือคนมัน take care เฮาเนาะ
เออตอนเฮา
ค่ะ
เออแม่นแล้วมันก็พาข่อยไปนั่งเลขที่นั่งข่อยเลขที่หนึ่ง
ขึ้นไป
เลขที่นั่งเลขที่หนึ่ง เอ้ากระตรงกับขบวนที่หนึ่ง
เออ
เลขที่นั่งเลขที่หนึ่ง
เออ
ขบวนที่หนึ่ง
นั่นแหละ
เลขที่นั่ง
ข่อยอ่านเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็ไป
เลขที่หนึ่ง
ข่อยคิดว่าข่อยไปปาผัวแล้วยังคือเก่าอยู่ <laughs>
เอาสิแปลบ้างได้ละเจบัดนี้
บาทนี่ข่อยก็ซื้อรถ หนึ่งข่อยก็สิมาซื้อ
สรุปถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอฟซีครับ
ห้าศูนย์นำเนี่ยแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์สองนำเด้เพราะข่อยมันติดศูนย์นำ
มันก็ค่อยทยอยมาอยู่ผมพ่อคำก็ได้
อันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางหรือแนวทางความฝันของเจ๊จินดางวดวันที่สองพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออ เลขวิ่งข่อยมันติดศูนย์อ่ะมันข่อยมาซื้อศูนย์หานำเอา พอข่อยขึ้นลงเด้
ครับ
ศูนย์สี่นี่มันมาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าหันไปเห็นเลขศูนย์
ก็ตามนี้แหละครับ
แม่น
สี่
แม่น
แล้วก็ศูนย์ห้า
ที่แยกออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนาะครับ
ศูนย์ห้า
ห้องที่ห้าครับ เลขที่ศูนย์สี่ครับที่นั่ง
อันนี้หนึ่งหาที่เขาแยก
บ่บ่ต้องแยกมันอีกหลายตัวมันต้องแยกกันเอาหนึ่งหาไป
เลขที่หนึ่งครับเลขวิ่งครับของเจ๊จินดางวดนี้
หาหาหนึ่งไป
นี่ศูนย์กับหนึ่งครับ แล้วก็
ข่อยมาหาหนึ่งหาอยู่หลักสิบแน่นอน
เพิ่นจับคู่ให้ก็ หนึ่งห้าหนึ่งครับ
โอเคซ้ำนี้เนาะ
แม่น
ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดครับ
แม่น โอเคค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยว
มานี่เขาบ่เอาว่าเจ็ดหนึ่งลงไปเนี่ยเป็นหยัง
แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งครับ
ข่อยเห็นรถไฟมันขึ้นยาวๆนี่
ห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ครับเอาแค่นี้เด้อครับพี่น้อง
เออ ต้องกันไว้น้ำตัวตัวกัน
เอฟ ซี ครับ ให้พี่น้องวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องจะลงทุนครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับ
โอเค
ฝันต่อ ไปก็จะเป็นเลขสารแหน่เนาะ
ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้ถูกหวยรวย
ต่อไปเดี๋ยวสายไปหา
เดี๋ยวต่อไปอันนี้คือเลขหวยนะคะเนาะเดี๋ยวเลขสารแหน่เอาไว้มืออื่นนะคะ
เงินครับ คำว่าจนกระยายมีสำหรับเอฟซีครับ
ได้มาก
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe
จ้า
หรือว่าถ้ามีฝันเพิ่มเติม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่อง
บ่เพิ่มแล้วเอาซ้ำนี่แล้ว
แน่แล้วไปตัวมาเมื่อนี่ไป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ